เธอรู้ ไหม สิ่งที่เธอนั้นทำกัน มันทำร้ายและทรมานต่อตัวฉันแค่ไหน จิตใจต้องแหลกเหลวดีจนมันไม่อาจจะฟื้นคืนได้ สิ่งที่เหลือ จากวันนี้ทำฉันเป็นแค่เพียง
แค่สิ่งมีชีวิตที่มันไม่มีหัวใจ แค่สิ่งที่เดินไว้แต่หาทางไปไม่เจอ
แค่สิ่งมีชีวิต ที่จิตใจแหลกแล้วไปเพราะมือเธอ มีแต่ช้ำและปวดร้าวที่ได้มาจากเธอแทนที่ ใจ
ไม่รู้ว่าเรา ได้เวลาต้องเลิกกันความปวดร้าวและทรมานยิ่งกัดกินลงไป สิ่งดีที่สุดที่ฉันมีคือวันนี้อาจไม่หายใจ ได้ แต่ก็รู้ว่าสุดท้ายตัวฉันเป็นแค่เพียง
มีชีวิต ที่มันไม่มีหัวใจ แค่สิ่งที่เดินไว้
แต่หาทางไปไม่เจอ
ชีวิต ที่จิตใจแหลกแล้วไปเพราะมือเธอ มีแต่ช้ำและปวดร้าว ได้มาจากเธอแทนที่ใจ
แค่สิ่งมีชีวิตที่มันไม่มีหัวใจ
เดินไว้
แต่หาทางไปไม่เจอ
ใจแหลกแล้วไปเพราะมือเธ ช้ำและปวดร้าวที่ได้มาจากเธอแทนที่ใจ
โอ้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ร้องมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่าพื้นมันลาดพื้นมันเอียง
ใช่ใช่
เวทีมันไม่เท่ากันนะครับ ถ้าจะดูว่าผมเตี้ยกว่ามันไม่ใช่ที่จริงแล้วสูงเท่ากัน
สูงกว่า
พี่ขอยืนท่านนี้ดีกว่าครับอ่าอ่าอ่า จะได้สมศักดิ์ศรีไอ้ยะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับหอมแก้มดีไหมเนี่ยอ่า
ตลอดตลอด
ขอบคุณมากนะครับ
ทำทำบ้างได้ไหมอ่ะ
ถ้าถ้านานกว่านี้ต้องมีแบบนี้แน่นอน ขอบคุณมากนะครับ
ขอขอทำแบบพี่เมื่อกี้ได้ไหมฮะ น้องแพรวาฮะ
ไอ้
ขอขอขอแก้มได้ไหมอ่ะ เราเล่นนะฮะ อันนี้เนี่ยไม่เอารับก่อนรับก่อนนะ
เอาแค่ว่าดอกไม้จะจะพวงมาลัยของพี่
แพรวารับดอกไม้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเงินเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้เอง นะฮะก็ วันนี้ครับน้องไทยฮะ
ครับผม
ทำไมพี่ดูตัวเตี้ยไปเลยฮะ
พายุข้างบนค่ะ
อ๋อยืนข้างบนด้วยฮะไทยยืนตรงนั้นแหละดีแล้วฮะ
อ๋อ เอาพี่พี่ต้าพี่ต้ายืนบนเวทีหน่อย
ตรงไปเลยนะวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกให้
อืม
นะครับเป็นของที่เขาบอกว่าเอ่อเต๋ากับคชาชอบนอนกอดด้วยกัน
ค่ะ
ผมก็งงนะ เขานอนกอดคิตตี้ด้วยกันด้วยเหรอฮะ
ตาขเฉา
อ๋อฮะเขาบอกอ๋อจริงๆเป็นเฮียป้อมเขานอนกอดอยู่ข้างหลังนะ เราเล่นนะฮะแล้วทำไมเขาต้องมีเต๋าคชาด้วยครับมันคืออะไรฮะ
เขา
เขาเป็นเขาเป็นเพื่อนกัน
เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาน่ารักกันไม่ใช่เขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วเป็นโมเมนต์ที่น่า
อ๋ออยู่ด้วยกันแล้วน่ารัก
ใช่เขาเป็นเขา
รักมาก
อ๋อ
เป็นเพื่อนที่น่ารักต่อกัน
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
ตาเฉาอะตาเฉา
อ๋อ แล้วก็มีอะไรฮะแพรวาเฟรมวา ไทยไทยไม่ไม่มีบ้างเหรอฮะ
มีมีให้กับ
ไทยหลินไง
ให้กับพี่อ้ำในวันนี้พี่อ้ำได้ยังไม่ทำกัน
อ๋อ อัมพัชราภาพเนี่ยฮะ ครับก็เดี๋ยวเราจะ เราจะแจกกันอันนี้นะครับ คือถ้าแจกเฉยๆเนี่ยผมว่ามันก็กระจอกไปหน่อย
กระจอก
จริงว่ากระจอกไปหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเราแจกให้สำหรับคนที่มีความสามารถและรัก
ยังไงครับ
AF8 จริงๆ
อืม
ต้องคู่ควรหน่อยนะครับก็
นี่ต้องเล่นต้องเล่นเกมใช่ไหมครับพี่ตา
ต้องเล่นเกมกันหน่อยนะครับก็เดี๋ยวขอนะครับใครอยากได้ไหมใครอยากได้ไหม อ่าเขาบอกว่าให้ให้ให้ไทยเนี่ยจุ๊บกันทีหนึ่งก่อนนะ
นี่จะมีใครเอาไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะเปิดเปิดน้ำลายไปนะฮะอ่ะใครอยากได้ไหมใครอยากได้นะครับขอขึ้นมาบนเวทีสองคน
สองคน
อ่ามาเลยฮะมีไหม
คนเราเหยียบกันนะครับ
เอาไหมฮะมาไหมฮะ มาเลยฮะมาแล้วหนึ่งสองสามสี่มาไหม
หนูเอาเองก็ได้
โอ้ไม่มีใครมาเลยเอางี้แล้วกันนะฮะ ไม่มีใครเล่นกับเราเลย
ยังไงครับพี่ตา
ไม่ให้ความร่วมมือเลยเอาไหมขึ้นมานะครับตบมือหน่อยอ๋อมีคนเดียวเหรอ
สวัสดี
โอ้โหเฮ้ยพี่บันไดอยู่ตรงโน้น
นี่นี่
พี่ hardcore มากเลย
โอ้โห
โอ้โห ผมจำหน้าพี่ได้
ใครนี่
ใครนี่
ผมไปเวทีไหนเนี่ย ผมไปเวทีไหนผมก็เจอพี่อะ
แต่พี่ก็น่ารักนะพี่ต้า
พี่ชื่ออะไรครับ
ฮะ อะไรอะปลาร้าอะไรนะ เราเล่นเราเล่นเราเล่น
พอลล่า
เราหยอกนะหยอกนะฮะ
พอลล่านะพอลล่ารัก AF แปด ไหม รักมากนะครับต้องต้องแสดงความรัก AF8 หน่อยนะครับ
ยังไงครับพี่ต้า
อ่าการรัก AF8 นะครับอ่าพอลล่าถือไว้ก่อนครับ การรัก AF8 ต้องทำ อ๋อไม่เป็นไรพี่ผมอยากเล่นกับพี่ มามา AF8 เนี่ยต้องมีการแสดงสัญลักษณ์ AF8 AF8 เนี่ยเวลาสัญลักษณ์คือเลขแปด เวลาทำสัญลักษณ์เลขแปดเนี่ยต้องทำอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ง่ายไปนะครับ อ้าวพี่พอลล่าทำได้ไหม แล้วพี่พอลล่าเนี่ยไหนๆก็ชื่อพอลล่าแล้วนะครับพี่ต้องทำหน้าเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตด้วย
บัง
โอเคไหม
บัง
เอาอันนี้ปัญญาอ่อนเนี่ย พี่ต้องพี่ต้อง พี่เอาใหม่เอาใหม่พวกเราอยากดูไหม ตบมือพอลล่าหน่อย เดี๋ยวดนตรีครับขอแบบเซ็กซี่หน่อยดนตรีพร้อมยังฮะ ขอแบบเซ็กซี่หน่อยอะไรก็ได้นะฮะ อ่าพร้อมยังฮะ พอลล่าขึ้นไปยืนเลยฮะ ขึ้นยืนตรงนี้ฮะอ่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวผมทำให้ดูพอพอยังฮะพร้อมยังฮะเดี๋ยวให้แพรวา
อ่ะได้ครับผม ถือให้
สาธิตให้ดูหน่อยฮะอ๋อไม่ต้องนะฮะอ่ะพอลล่าขึ้นมา
มา
พร้อมยัง
นี่มี option เพิ่ม accessory เยอะ
อ๋อเดี๋ยวลูก ผัวด่าด้วย
เดี๋ยวผัวด่าว่าไง
บอกผัวว่าจะไปงานบุญใช่ไหม บอกว่ามีทำให้เขาทำเพลงได้ไหม ไปปฏิบัติธรรม สำนักชี อ๋อนี่อยู่สำนักชีเอาพร้อมยังพอละ พร้อมยังฮะ
หลบหลบให้พี่เขาก่อน
หนึ่งสองสาม พอลล่าพอลล่าปวดอืดหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับตบมือพอลล่าหน่อย
สุดยอดเลยครับขอบคุณครับ
เอาเลยครับ ดีแล้วครับขอบคุณมากครับอ่าก็วันนี้ไม่มีอะไรนะขอบคุณน้องไอแล้วก็ขอบคุณแพรวาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ